สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้องกระต่ายมาพร้อมกับพี่เสือ เพื่อมาคุยเรื่องสำคัญที่หลายคนอาจจะยังไม่ได้คิดถึงกันค่ะ
ครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง SMART TERM BRONZE สิบ กันนะครับ ซึ่งเป็นแผนประกันที่ผมคิดว่าเหมาะมากสำหรับคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัว
ว้าว พี่เสือพูดถึงหัวหน้าครอบครัวแล้ว น้องนึกถึงคนที่ต้องแบกรับภาระเยอะมากเลยค่ะ ลูกกำลังเรียน ผ่อนบ้าน ผ่อนรถ ดูแลพ่อแม่
ใช่แล้วครับน้องกระต่าย และนั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมเราต้องมี SMART TERM BRONZE สิบ ลองดูตัวอย่างนี้นะครับ ผู้หญิงอายุ สี่สิบ ปี ทุนประกัน หนึ่ง ล้านบาท เบี้ยเพียง สี่พันสองร้อยสี่สิบ บาทต่อปี
สี่พันสองร้อยสี่สิบ บาทต่อปีเหรอคะ นั่นคือเดือนละ สามร้อยห้าสิบสาม บาท วันละแค่ สิบสอง บาทเองเหรอคะ
ถูกต้องครับ จ่ายเบี้ยประกันภัยเพียงหลักร้อย แต่ได้ความคุ้มครองถึงหลักล้านเลยทีเดียว
นี่มันคุ้มมากเลยค่ะ แต่พี่เสือคะอืมทำไมเราต้องมีประกันแบบนี้ด้วยล่ะคะ บางคนอาจจะคิดว่าตัวเองยังแข็งแรงดี ไม่ต้องกังวล
คำถามดีมากครับน้องกระต่าย ชีวิตเรามีความเสี่ยงตลอดเวลา โดยเฉพาะคนที่เป็นเสาหลักของบ้าน ถ้าเสี่ยงแล้วต้องมานั่งแบกรับเอง ครอบครัวจะรับภาระไม่ไหวแน่
อ๋อ น้องเข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเรากำลังโอนย้ายความเสี่ยงไปให้บริษัทประกันรับผิดชอบแทนเราใช่ไหมคะ
ๆ เก่งมาก ใช่แล้วครับ การทำประกันคุ้มครองรายได้ คือการโอนย้ายความเสี่ยงไปให้บริษัทประกัน ถ้าวันใดวันหนึ่ง เราหยุดหาเงิน ครอบครัวจะยังได้รับเงินรายเดือน หรือเงินก้อนแทนรายได้
เหมือนเรายังทำงานอยู่เลยใช่ไหมคะ ครอบครัวไม่ต้องทิ้งความฝันกลางทางเลย
ถูกต้องครับ และที่สำคัญ SMART TERM BRONZE สิบ นี้ให้ความคุ้มครองเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอด สิบ ปี ชำระเบี้ยเพียง สิบ ปียาวๆ สบายใจ
แล้วยังลดหย่อนภาษีได้สูงสุด หนึ่งแสน บาทด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ ได้ประโยชน์ สอง ต่อ คือได้ความคุ้มครองและยังลดภาษีได้อีกด้วย
แล้วใครสามารถทำประกันนี้ได้บ้างคะ
ทำได้ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปีถึง ห้าสิบสี่ ปีครับ และจำนวนเงินเอาประกันขั้นต่ำจะขึ้นอยู่กับอายุ เช่น อายุ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า ปี ขั้นต่ำ สามแสน บาทขึ้นไป
สำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อตัวแทนทีม Innovation Group ได้ทั่วประเทศเลยนะคะ ให้คำปรึกษาฟรี
ครับ และอย่าลืมนะครับว่า นอกจากการทำประกัน เราควรเตรียมเงินสำรองฉุกเฉิน สามถึงหก เท่าของค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนด้วย
ขอบคุณพี่เสือสำหรับข้อมูลดีๆนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ที่เป็นประโยชน์ และนำไปปกป้องครอบครัวของตัวเองกันนะคะ
ครับ จำไว้นะครับว่า ประกันภัยคือการลงทุนในอนาคตที่ปลอดภัยของครอบครัว แล้วเจอกันใหม่ครับ
สวัสดีค่ะทุกคน Rabbit.